ครับตอนนี้เราอยู่ที่ป่าชุมชนแล้วนะครับ สวยเลยนี่เนี่ยเขาคือต้นอะไร บอนอะไรไม่รู้นะแต่ว่าที่บ้านผมเต็มเลย บุกป่าฝ่าดงนะครับ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีหนามนะครับนี่นี่เห็นไหม แล้วก็นี่ นี่นะ ไม่รู้ว่าว่านอะไรพอขึ้นมาจุดสูงๆก็จะเจอดีๆหน่อยนะครับฟิโลต้นนี้ นี่น่าจะเป็นภูช้างด่าง นะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr.Angyee นะครับวันนี้ผมจะไปที่ป่าชุมชนนะครับเพื่อที่จะไปหาพันไม้ด่างนะครับก็จะเข้าไปที่ป่าแล้วเดี๋ยวตอนนี้กำลังเดินทางไปหาเพื่อนร่วมทางนะครับเพราะว่ามีพี่ๆเขาจะนำทางให้เดี๋ยวเราจะไปหาพันไม้กันตามไปดูครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ ป่าชุมชนแล้วนะครับ มีสายันมาด้วยคนหนึ่งนะครับ ก็ พอมันเป็นป่าชุมชนเนี่ยมันก็มีทางเดินมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดินสะดวกหน่อย หาไปแหละเจอก็เจอไม่เจอก็ ไม่เป็นไรนะครับได้มาสำรวจพื้นที่ด้วย จะช่วย จะช่วยนะครับ อ๋อ เนี่ยเดินป่าหน้าฝนประมาณนี้เลยครับ รองเท้าต้องใส่แบบรองเท้าบูทมานะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่แบบรองเท้าบูทมานะ นี่สวยเลยนี่เนี่ยเขาคือต้นอะไร บอนอะไรไม่รู้นะแต่ว่าที่บ้านผมเต็มเลย นี่นะครับ เป็นบอนป่านะครับซึ่ง ซึ่งหน้าเขาจะยาวใช่ไหม นี่เหมือนบอนบ้านบ้านอะที่มันกลมๆอะแบบเนี้ย นะฮะเห็นไหม ผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะไปเดินต่อ อ๋อก็ต้องบุกป่าฝ่าดงนะครับ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกาะนั่นเกาะนี่นะครับนี่ผมใส่แว่นตาหมวกแล้วก็ ป้องกันอย่างดีนะครับ เพราะว่าต้นไม้เกือบทุกต้นเขามีหนามนะฮะนี่นะฮะ มีหนามนะครับนี่นี่เห็นไหม เห็นไหม ที่จะเดินป่าต้องเต็มร้อยครับ ฮู้ ฮู้ฮู้เดิน รอบป่า ใกล้ๆนี้หมดแล้วนะครับไม่มีที่เป็นแบบด่างนะครับแต่ว่า เจอว่านนี่แหละแต่อยากรู้ว่าเป็นว่านอะไรเนี่ยต้นเนี้ย เนี่ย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 ให้ดูใกล้ๆนี้ เขาคือต้นอะไรครับ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ เดี๋ยว หาทางเดินออกก่อน แล้วก็นี่นะครับ จุดที่เขาขึ้นนะฮะ นี่ เห็นป่ะนี่ นี่นะ ไม่รู้ว่าว่านอะไร อยากรู้ชื่อจังเลย ใครรู้บอกหน่อยนะ โอ้โห ไป สู้ มาครับ นี่ ก็เริ่มลึกเข้าลึกเข้านะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นทางเดินไง เพราะว่าเป็นป่าชุมชนไง เป็นทางเดินสบาย แล้วนี่มันเอียงนะ นี่คือตรงๆนะ นู่นคือเอียงนะครับ เอียงขึ้นเอียงขึ้นอ่ะ ครับข้อแนะนำและคำเตือนนะครับสำหรับใครที่ จะเดินป่าในช่วงหน้าฝนนะครับ รัดกุมด้วยนะฮะทุกอย่างเลยนะครับ รองทงรองเท้า ผมใส่บูทมานะครับ แล้วก็ เสื้อแขนยาว ยุงนี่วิ่ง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 ตรงหูเนี่ย นี่ต้องมาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> ก็ มาหาดูนะครับ พอดีเป็นพื้นที่ป่าชุมชนผมก็ โอเควางใจได้หน่อย เดินได้สบายหน่อยนะฮะ ก็ไม่ไม่ใช่การขึ้นเขานะครับ โอ เคถึงที่ราบแล้ว ครับพอขึ้นมาจุดสูงๆก็จะเจอดีๆหน่อยนะครับ ฟิโลต้นนี้ นี่ ไม่รู้ชื่ออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน ครับนี่น่าจะเป็นภูช้างด่าง นะฮะ ถ้าไม่ผิดนะ ถ้าไม่ผิดนะครับ นี่นะฮะ เยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะ นู่นนะครับ เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกัน โอเคศึกษาไว้ฮะ ศึกษาไว้ โอเคเสร็จสิ้นแล้วนะครับการ เดินป่าหาไม้ด่าง วันนี้นะครับซึ่ง ก็ไม่ได้อะไร <laughs> เห็นแต่เห็นแต่พอดีมันเป็นพื้นที่ป่าชุมชนนะครับมันก็ไม่มีอะไรเยอะแยะหรอกก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็มาหานะอย่างน้อยๆก็เก็บประสบการณ์การเดินป่าหาพวกต้นไม้เนี่ยเราก็จะต้องมีช่วงหนึ่งที่เราก็หลงกันนะครับ <laughs> สองคนเดินมาสองคนก็หลงกัน ก็มีช่วงหนึ่งเป็นประสบการณ์ใหม่ด้วยแหละแล้วก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาจนถึงตรงจุดนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ใน Facebook ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ น่าจะจบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวมีรอบหน้าผมไปอีกวันพุธหน้าผมไปอีกผมก็จะลงให้ดูนะครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ครับก็กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านแล้วนะ <laughs> มาดูพันไม้ของผมที่มีอยู่นะครับ ก็จะเป็น พวกที่ มีชื่อหน่อยนะครับ เราก็พยายามที่จะทำป้ายไว้นะฮะ อย่างพวกเนี้ย ทำป้ายไว้นะครับ เพื่อให้รู้ว่า ต้นอะไรเป็นต้นอะไรนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งผมก็ดูแลฟูมฟักอยู่นะครับ มันมีหลายต้นนะฮะ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่แหละที่ที่ผมสนใจอ่ะคือต้นนี่แหละเขาคือต้นอะไรไม่รู้อ่ะ แต่ใบเขาสวยมากนะครับ อันนี้คือใบ สี เขียวๆอ่าสีออกเหลืองๆใช่ไหมออกใบโพใบโพนะ ส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นเขียวเลยเขียวอีเลย นะฮะนี่เลย เขียวอีเลยแล้วใบเล็กเขาออกมาเนี่ยสวยมากฮะ ผมก็เลยอยากรู้ว่าเขาชื่ออะไรนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรไง นะมีเหมือนกันมีเหมือนกันเพราะว่าโซนเนี้ยโซนเนี้ยมันเป็นภูเขาไงครับ เป็นยอดภูเขา นะฮะ พวกนี้ที่ผมทำไว้แล้วเดี๋ยวผมก็ จะมาดูนะครับ เดี๋ยวจะมีการทำคลิปอื่นๆอีกอยู่นะฮะพวกนี้ก็จะเป็นสยามมอนเซอร์เตอร่านะครับ ซึ่ง ก็อบไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูเรื่องการผสมดินให้ดู ด้านนี้ก็จะเป็น เจ้าหญิงสีชมพูนะครับ Pink Princess นะครับ นี่ รอเขาโตก่อนรอเขาโตก่อนเขามีสองต้น นะฮะ แล้วนี้ผมเพิ่งเปิดถุงอบไป นะครับ ว่าไงชาบู ชาบู ชาบูเอ้ย นี่นี่อันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ก็แช่น้ำยาเร่งรากอยู่นะฮะ หวัดดีหน่อย ก็แค่นี้แหละครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับต้นไม้ให้ดูนะฮะ ชาบู